เวลาเติมน้ำมันมันลำบากไหมตอบคำถามคุณไปสู่สุคตินะครับ ผมว่าไม่ยากนะครับ ก็คือเราปลดตะขอข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เบ้มาทางขวาครับ แล้วก็เสียบกุญแจได้ตามปกติ แบบนี้แล้วก็เติมเติมเติมนะครับพอเติมเสร็จก็ยกกลับมาติดตะขอ แล้วก็แต่ตรงนี้อาจจะมีการปรับ balance ซ้ายขวานิดหน่อยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกระเป๋าใบนี้นะครับ ผมใช้กระเป๋าติดถังเป็นกระเป๋า magnet นะครับเป็นกระเป๋าที่อยู่กับรถผมเนี่ยมาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ เรียกว่าอยู่มานานกว่ากล่องกีวีซะอีกนะครับ อันนั้นซื้อทีหลังนะ อันนี้เป็นใบที่ 2 นะ ใบแรกพังไปผมก็ซื้อซ้ำใบเดิมยี่ห้อเดิมนะครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์ของผมได้พอดีเลย พื้นที่ใส่ของเยอะมากนะครับ หยิบของหยิบอะไรสะดวก
เนี่ยมันทำให้เรามีกล่องเครื่องมือเอาไว้ใส่มือถือ power bank ถุงมืออะไรตรงเนี้ยเนี่ยเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็คือสามารถจอดแล้วก็หยิบมาใช้ได้เลยไง มันจะไม่เหมือนกับกล่องหลังนะ แทนกันไม่ได้เลย ถ้าออกทริปเนี่ยไปใกล้ไปไกลยังไงผมก็ต้องมีนะครับ ตัวนี้น้ำดงน้ำดื่มใส่ตรงนี้ได้ ไปเดินทางกันต่อ
ก็เป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะครับ และคิดว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายคนเช่นกันนะฮะ